นานมาแล้ว สองเผ่าพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกันบนโลก คือมนุษย์และปีศาจ อยู่มาวันหนึ่ง เกิดสงครามขึ้นระหว่างทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้ หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน มนุษย์เป็นฝ่ายชนะ พวกเขาขับไล่ปีศาจลงไปอยู่ใต้ดิน ด้วยพลังเวทมนต์ของตน หลายปีผ่านไป นิดอีบอทปี สองพันสิบ ตีด ตำนานเล่าว่า ใครที่ปีนเขาลูกนั้นจะไม่ได้กลับมาอีกเลยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Undertale เอ่อพบกับเรานะคะ Pandarin ค่ะ แพนด้าตัวน้อยที่เพิ่งมาเล่นเกมได้ไม่นาน แล้วก็เกมนี้นะคะ เป็นเกมที่เก่าแล้วล่ะ ถือว่าค่อนข้างเก่าเลยมาตั้งแต่เราอยู่ช่วงหลายปีที่แล้ว <laughs> หลายหลายปีที่แล้ว แล้วก็เราอะยังไม่เคยเล่นจนจบ แต่เราเคยดูในเรื่องของคนอื่นเล่นจบไปแล้ว ที่เราเลือกซื้อเกมนี้มาเนี่ย เพราะว่ามันช่วงลดราคาพอดีแล้ว เดี๋ยวเล่นไปด้วย <laughs> เราเริ่มเล่นไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงได้อะทุกคน แล้วก็มาเริ่มเล่นต่อกันเลยนะ ตอนนี้เรามาหยุดตรงที่คือเนื้อเรื่องมันประมาณว่า เรื่องมันประมาณว่ามีในอดีตเนี่ยมีมนุษย์กับปีศาจที่แย่งชิง แย่งชิงที่อยู่กันอะประมาณนั้นมั้ง แล้วก็เอ่อพอเขาเขาสู้กันไปเรื่อยๆเนี่ย ปรากฏว่าปีศาจเป็นฝ่ายชนะ ปีศาจก็เลยโดนเนรเทศให้ลงไปอยู่ชั้นใต้ดิน แล้วเราก็เป็นเด็กผู้หญิงตัวเหลืองคนหนึ่ง <laughs> ที่เผลอตกลงไปในชั้นใต้ดินนั้น แล้วก็มาอยู่ในดินแดนของปีศาจนะคะ ตอนที่เราลงมาเราก็ได้เจอกับดอกไม้ประหลาดดอกหนึ่งที่ทำหน้าตา friendly ใส่เรา แต่ก็เสียงเพลงดังมาก ที่ทำหน้าตา friendly ใส่เรา แต่ก็ที่ที่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็หลอกหลอกเพื่อที่จะฆ่าเรา ระหว่างที่เรากำลังจะเสียท่าก็ได้มีแม่แพะคนหนึ่งมาช่วยเราเอาไว้ แล้วหลังจากนี้เราก็จะกำลังจะเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้น โอเค ไหนเรามาทดสอบคีย์ก่อน เดิน อ่าฮะ F E R โอเค เราเดินกันก่อน นี่นะคะ คุณแม่แพะคนนั้น เนี่ยทุกคนลองฟังดู เสียงซาวประกอบเกม เพราะมาก คือเขาจะมี character song ของแต่ละคนน่ะ ที่เป็นแบบเป็น sound ของเขา ได้กลิ่นนั้นไหม กดปุ่มไหนเนี่ย Enter Surprise นี่คือ Butter Slot Cinnamon Pie เอ่อ ฉันจะ ฉันคิดว่าเราควรจะฉลองกันมาการมาถึงของเธอ ฉันอยากให้เธอมีเวลาที่ดีในการอยู่ที่นี่ เพราะงั้นเขาก็เลยไม่ทำพายหอยทากในคืนนี้ นี่ไง ฉันมีอีกเซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งจะให้เธอนะ เร็วๆมาก เนี่ย บ้าน บ้านสวยมากจริงๆ คือแบบชอบบ้านแบบนี้มาก อีกเกมที่เราชอบเล่นก็คือ Stardew นะทุกคน เพราะงั้นบ้านแบบนี้ก็คือเป็นแบบว่า the best ของเราเลย บ้านแปดบิต <laughs> This is it นี่คือที่นี่ยังไงล่ะ ห้องของเธอ ฉันคิดว่าเธอจะชอบมันนะ เดี๋ยวนะแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเพิ่งลงมาแม่จะให้หนูอยู่นี่เลยเหรอ ได้ยินได้กลิ่นอะไรไหมหรือเปล่า อืม ทำตัวเหมือนอยู่บ้านนะ วิ่ง วิ่งเร็วมาก แล้วดูเราดิ เรา นี่คือเราวิ่งสุดแล้วนะทุกคน นี่คืออะไร เธอเคยเจอดอกไม้ดอกนี้มาแล้ว แต่ไม่รู้ชื่อของมัน เอ๊ะ ห้องใครเอ่ย อุ๊ย หรือนี่จะเป็นห้องของคุณแม่แพะ คนนั้น นี่คือ Toriel Diary อ่านไหม อ่านจ้า คุณอ่านข้อความ ทำไมโครงกระดูกถึงต้องการเพื่อน เฮ้ย Because she was feeling lonely โอ้โห lonely รู้สึกกระดูก มันเป็นคำพ้องกับคำว่า lonely แน่ๆเบยอะ มันเป็นมุกตลกหรือเปล่า อ๋อ มันเป็นมุกตลก The rest of page is ทั้งหน้านี้ เต็มไปด้วยเรื่องหัวเราะ เรื่องมุกตลกเป็นโจ๊กขำๆ เอาล่ะ เราเดินไปทางไหนได้อีก หืม แป้นค้างเหรอ ทุกคนไม่นะ แป้นค้างอะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ นี่คือ เอนไซ อ่ะ ไทปะ A group of wetland flowering น่าจะเป็น ไทป์ของดอกไม้ ที่อยู่ในที่เปียกๆหรือเปล่า มีชื่อหนึ่งก็คือไส้กรอกน้ำ What? นี่คือ Toriel Sock Drawer ที่เก็บถุงเท้าของทอเรียล เอาล่ะ นี่คือเตียงของทอเรียลสินะ เขาบอกว่ามันใหญ่ยิ่งกว่าเตียงแฝดซะอีก อ่า ก็ไม่แพ้เขาตัวเบอร์เอฟ ไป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  เรามาดูตรงนี้ต่อ อ่ะ The Cactus Truly the most Thunder of the Plant เขาบอกว่ากระบองเพชรเป็น Thunder of the Plant Thunder of the Plant นี่คืออะไรเอ่ย ห้องตัวเองมีไม่เข้า ห้องกำลังปรับปรุงอยู่ อ่ะ เรา เราพีคเข้าไปดูนะ โอ้ โอ้ น้องเหลือง น่ารักจังเลยอ่ะ Is you น้องเหลือง น่ารักที่สุด โอเค เรา เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้เป็นกระจกหรือเปล่า ไม่มีอะไร โอเค เราเข้าห้องตัวเองกันเถอะ โอ้โห แดงเชียว กล่องของเล่น รองเท้าไซส์เล็กๆ แต่เราก็ตัวเล็กอยู่นะ <gasps> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าคอยชัวร์ <laughs> อะไรเนี่ย เมื่อกี้ตกใจอ่ะ เอ็มที่ photo frame ฝุ่นเกาะ ฝุ่นเกาะเต็มไปหมด ฝุ่นเกาะอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้อยากจะนอน อ่ะ เราคงเหนื่อยมาก อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ยูฟาสไลด์ออฟอุ้ย บัตเตอร์คอชซินนามอนพาย มันหมีเอามาให้เราเหรอ เปิดไฟก่อน ปิด โอ้ อุ้ย นี่มัน ตุ๊กตาเท่ๆ แต่มันไม่สน มันไม่ทำให้เราสนใจแล้ว แสดงว่าเราก็ไม่ใช่เด็กนะ ทำไมเล่นไป โอเค เราจะไปไหนต่อได้ ฝั่งซ้ายมือเป็น อ้าว เดี๋ยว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  สำรวจก่อน ห้องครัว อุ้ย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  ไซอพาย Toriel must use fire magic เขาบอกว่าโอเว่นเนี่ย มันยังไม่ได้ถูกใช้งานเลย เขาน่าจะใช้ไฟอันเนี้ย ในการอบเค้ก เวทมนต์ไฟของตัวเอง มีแป้งขาวๆติดอยู่ For some reason there are brand name chocolate bar in <laughs> brand name chocolate bar ในฟิต โอ้ มีแบรนด์เนมช็อกโกแลตด้วยเหรอ ไปเอามาจากไหนเนี่ยทอเรียว คุยกับทอเรียวก่อน เออ what do you know that I am to have someone there เขาคงอยู่ที่นี่มานานมากแล้วนะ เขาก็เลยแบบดีใจที่เรามาอยู่ด้วย มีหนังสือเก่าๆมากมาย จะให้ดูว่าชอบที่สุดก็คือไอ้หนังสือเกี่ยวกับการล่าแมลง โอ้ เขาเตรียมให้เราเรียนแล้ว เราไม่อยากเรียนเลย เราไม่ชอบการเรียนหนังสือ นี่มันน่าจะเซอร์ไพรส์มาก ฉันอยากเป็นอาจารย์มาตั้งนานแล้ว จริงๆแล้ว นี่มันก็ไม่น่าเซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่ โอ้ย ดูเขาทำหน้าดิ แอะ แอะ อยู่นิ่งๆ <laughs> อยู่นิ่งๆ ฉันแฮะ ฉันดีใจที่เธออยู่ที่นี่นะ โอ้ เธอต้องการอะไรหรือเปล่าจ๊ะ อืม เออ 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 อยากกลับบ้านนะ This is your home now. This is ที่นี่คือบ้านของเธอแล้ว น่ากลัวอยู่นะ สิบสอง use for Daniel How to เรา เราอยากออกไปจากที่นี่อ่ะ เราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอ่ะ โอ้ เขา เขาพยายามขายเราทุกอย่างเลยอ่ะ เออ เราอยากออกไปจากที่นี่อ่ะ I have to do something stay here ไม่เอา ไม่อยู่ อย่า อย่าไป ไม่ เขาจะกลับแล้ว เขาจะ เขาจะออกไป เขาจะลงไปข้างล่าง เขาจะหนีออกจากที่นี่ ทอเรียว ใช่ Ahead of us lie the end of the room. เอาวันทางออกเดียว คือทางสิ้นสุดของชั้นใต้ดิน ฉันจะทำลายมัน จะไม่มีใครได้ออกไปจากที่นี่อีก ทีนี้ก็เป็นเด็กดีอยู่ข้างบนบ้านซะ ไม่ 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 ทุกคนที่ตกลงมาที่จะได้พบกับโชคชะตาเดียวกัน ฉันต้องเจอมันอีกครั้งและอีกครั้ง พวกเขามา พวกเขาไป พวกเขาด่า โอ้ พวกเขาตาย เด็กน้อยเอ๋ย ถ้าเกิดเธอจากที่นี่ไป แอสกอร์จะฆ่าเธอ ฉันคือคนเดียวที่จะปกป้องเธอได้เข้าใจใช่ไหม กลับห้องไปซะ เออ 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 ไม่เอาจะกลับบ้าน อย่าพยายามหยุดฉัน ฉันไม่ได้จะหยุดเธอ ฉันจะเดินแซงเธอ นี่คือการเตือนครั้งสุดท้าย โอ๊ย ทุกคนเราจะบอกว่าเราเป็นคนที่ คือเราเล่นไปแล้วครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ แล้วเราก็จุกได้กากมาก แต่ว่าทุกคนเราจะไป เราจะไปสู้ด้วยกันนะ Do you want to leave อยากจะออกไปจากที่นี่มากขนาดนั้นเหรอ ก็ต้องอยากออกไปสิ เราเป็นมนุษย์นะ เราจะอยู่ที่บ้านของปีศาจได้ยังไง เราไม่อยากฟังเรื่องหอยทากสักหน่อย เธอเหมือนกับคนอื่นๆ มีแค่ทางเลือกเดียวเท่านั้น พิสูจน์ตัวเองสิ พิสูจน์ว่าเธอแข็งแกร่งมากพอ ที่จะต่อสู้ โอ้ โอ้ เรา เราทำ เราทำตัวดีๆ เรา เรา เราคุยกับทอเรียล อ๋อ เรา เราคิดบทสนทนาไม่ออก ไม่ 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 โอเค เราจะ เราจะมาสู้กัน <laughs> ลืมว่ากด enter ไม่นะ จ้าจ้าจ้า ได้เลยทอเรียล ได้เลย โอ้โห เลือดเยอะมากว่า เออ เออ อยาก เออ เรามี เรามีอะไร เรา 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 เราคุยกับทอเรียล เราพยายามจะคิดอะไรสักอย่าง แต่ว่า แต่ แต่ แต่ว่าทอเรียลมันจะมากเกินไปแล้ว มันจะ มันจะมากเกินไปแล้ว Oh my god ทอเรียลมองมาที่เธอ ทอเรียล talk เราต้องคุยกัน ทอเรียล เออ การคุยไม่ดูไม่ใช่ทางเลือกที่จะใช้กับทางเรื่องนี้ What the อ่า ทอเรียล ทอเรียล ทอเรียลยา เราต้องกินพาย Oh my god Oh my god Oh no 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 อ่าเอือเอือเออ ทอเรียลเตรียมใช้ magical attack ทอเรียลจะ จะทำเราตุยอย่างนั้นเหรอเนี่ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เออ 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 อ๋อ เรา เราพอได้ทางออกแล้ว เดี๋ยวนะ เราพอรู้วิธีแล้ว ฮึบ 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 อ๋อ จะ <sighs> โอเค เราต้องคุยกับทอเรียล เช็ค Oh my god Oh my gosh Oh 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 no oh no oh no เราจะตายงั้นเหรอ ทุกคนเราจะตาย ทุกคนเราทำยังไงดีอะ เรา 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 เราสามารถทำอะไรได้บ้างอะ ทุกคน ไม่ ดอเรียลอย่า อย่าทอเลี้ยว อย่าเราก็เป็นเด็กดีแล้วไง ทอเลี้ยวเราเรากำลังจะตาย เรากำลังจะตายนะทอเลี้ยว ได้ยินไหมว่าเรากำลังจะ เลี้ยวเด็กน้อยที่เธอกำลังจะปกป้องกำลังจะตายนะ เออ อะไรอ่ะ ทอเลี้ยว take a deep breath เราพยายามจะพูดคุยและพยายามจะ เรียกร้องความน่าสงสาร เออโอ้ความชั่วอยู่เฉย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 ไว้นะทุกคน ทอเลี้ยวมองมาที่เธอ เราก็พยายามพูดคุย การพูดคุยคงไม่ใช่ทางออกของการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาของทางออกนี้ เอ้ย การแก้ปัญหาของทางเลือกนี้ ทางเลือกที่ถูกต้องสำหรับปัญหานี้ เออ <laughs> แปลเองงงเอง อยู่ดีๆก็มาเหงื่อเหงื่อออกมือ เราก็ยังจะพูดคุยต่อไป เราจะ เราจะไม่ยอมแพ้ เพราะเราสู้ไม่ได้แล้ว ไป พูดคุย เราจะพูดต่อไป เราจะไม่เปลี่ยนไป เออ ทอเลี้ยวให้เราไปเถอะ นะ ให้เรา ให้เราไปเถอะ ทอเลี้ยว ทอเลี้ยวปล่อย ปล่อยเราไปเถอะ เราอยากกลับบ้าน ทอเลี้ยวเราอยากกลับบ้าน ทอเลี้ยว ทอเลี้ยวเราอยากกลับบ้าน ทอเลี้ยวเราอยากกลับบ้าน ทอเลี้ยว ทอเลี้ยวเราอยากกลับบ้านจริงๆนะ ทอเลี้ยวได้โปรดเถอะ คือเขาหลบเราอะทุกคน งั้นเราลอง ตัวแปร โอ้ โอ้ เฮ้ย เรา เรา เราใช้วิธีนี้ That is like go upstairs ไม่ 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 ทอเลี้ยวอย่าทำแบบนี้กับเรา นี่ไง นี่เนี่ย ฆ่าฉัน งั้นก็ฆ่าฉันเลย ถ้างั้นเธอก็ฆ่าฉันเลย ทอเลี้ยว ฆ่าฉันสิ ฆ่าฉันเลย มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ฆ่าฉันไปเลย มาเร็ว เข้ามา เข้ามา เฮ้ย เข้ามา เฮ้ย ไม่ต้องหนี โอ้ไม่อยากสู้กับทอเลี้ยวอ่ะ อย่า ว้า สู้นะ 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 สู้เปล่า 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 โอ้ยไม่อยาก ไม่อยากชนะ แล้วก็ไม่อยากแพ้ด้วย กดออกเกมเลยได้ไหมอะ เออเอาเอาเอาไม่นะ โอ้ไม่ You are stronger than I thought. Listen to me. ฟังนะเด็กน้อย ถ้าเธอจะไปหลังประตูนี้ เดินให้ไกลเท่าที่เธอจะเดินได้ แม้ว่าเธอจะเจอทางออกแล้ว แอสกอร์ อย่าให้แอสกอร์พาเธอ พาวิญญาณของเธอไป เขา เขาจะต้องทำมันเขาแผนแผนของเขาจะสำเร็จไม่ได้ อ๋อ เป็นเด็กดี ใช่ไหม <laughs> ไม่ เด็กน้อยของมัมหมี <laughs> ไม่ เออไม่ ไม่ แต่มันเป็นเนื้อเรื่องอะทุกคนทำไงดีอะ กลับไปได้ไหม ไม่เอาไม่เอา โอ้ เรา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 ไม่มีวันยอมแพ้กันหรอก เฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีเอ้ยเอ้ย ไป เมื่อไหร่จะถึงอะ เออ นี่มันดอกไม้ต้นเกม ดอกไม้ต้นเกมนี่นะทุกคน โอ้ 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 เราไม่สามารถย้อนเวลาแล้วก็กลับไปเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเองได้อีกแล้ว ในโลกนี้ มีแค่การฆ่าหรือถูกฆ่า ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าจะทำลายกฎนี้ได้ เธอพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะช่วยเธอเจ้ามนุษย์ แต่เมื่อมันเกิดเรื่องนี้ขึ้น <laughs> โอ้ย เขาช่วยตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ เฮ้ยช่างหน้าโง่เขลาอะไรอย่างนี้ โอ๊ย ดอกไม้ผีสิง ดอกไม้ผี ดอกไม้ผี ทุกคน ไปกันเถอะ ไปสู่สวงสวรรค์ จึง จบ part แล้ว ขอจบ part เพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย ต่อกัน part สอง รอ part สองได้ในวันถัดไป แจ้